ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินอิสตันบูลแล้วนะคะ เดินออกจากเครื่องมาเนาะแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นหนึ่งมามาแค่เออขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาข้างบนเนาะ แล้วก็จะมีป้ายบอกทาง ให้ไปไปที่ Transfer International นะคะ แล้วก็สังเกตป้ายข้างบนดีดีนะคะ แล้วก็เดินตามตรงป้ายไปมันก็จะมีตรงเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดเอ็กซเรย์กระเป๋าหรือตรวจ กระเป๋าอีกทีนึงนะคะทุกคน ก็จะเดินไกลเขาก็จะบอกอยู่เนาะว่าเดินกี่นาทีเนาะ อย่างจุดเริ่มต้นเนาะตรงนั้นก็แปดถึงสิบนาทีนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาเปลี่ยนเครื่องเยอะก็ดี เมื่อเรามาถึงจุดนี้นะคะ ทุกคนสังเกตเนาะเหมือนเดิม เพราะว่าเครื่องบินมันก็ ลงไม่ได้ซ้ำที่เดิมๆเนาะถึงเราจะบินมาจากไทยมันก็ไม่ได้จะจอดที่ เดิมเสมอไปนะคะ แต่อย่างอื่นเนาะเราก็น่าจะพอเป็นภาษาอยู่เนาะทุกคนก่อนที่จะเดินทางเราก็ศึกษาภาษาว่า เออเราเปลี่ยนเครื่องต่อเครื่องเรา เราก็จะมีบอก ให้เปลี่ยนเครื่องเนาะ ตรงไป แล้วก็จะเขียนบอกป้ายใหญ่ๆสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ International Transfer เนาะแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายลงไปเนี่ยลงไปข้างล่างนะคะทุกคน มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายลงไปข้างล่างนะคะ ก็เดิน รู้สึกว่าจะเดินไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ เนี่ยค่ะ มาเจอตรงนี้เนาะลงบันไดเลื่อนลงมาแล้วก็จะมาเจอตรงนี้ เราก็สังเกตนะคะ ป้ายมันจะเขียน International Transfer เราก็ตรงไปที่ International Transfer นะคะทุกคน เกตของสุกายสุกัญญายังไม่ขึ้นเนาะ เราก็เดินไปที่ เอ็กซเรย์ก่อนเลย เราไม่ต้องไปพบตำรวจนะคะทุกคน จำไว้นะคะ ถ้าเกิดเรามาถึงจุดนี้แล้วไม่ต้องไป ยื่นพาสปอร์ตที่ ตำรวจนะคะ เราก็ไปเนี่ยตรงเนี่ยเห็นไหม International Transfer นะคะ สีแดง เราให้ให้เราตรงไปที่นั่นเลยนะคะ โอเคค่ะ